สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ซึ่ง ผมเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ แล้วก็มาเจอน้ำตกนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านชมน้ำตกที่อยู่บริเวณของเส้นทางศึกษาธรรมชาติอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม สวยงามเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นคลองลำตะคลองนะครับ เป็นป่าเลยนะครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชม สวยงามครับคุณผู้ชมครับ น้ำตก ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ทางด้านโน้นก็เป็นสะพานนะครับ สวยงามแล้วก็น่ามาเยือนจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือ น้ำตกนะครับที่ด้านหลังของอุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามแหละครับคุณผู้ชมครับ ก็ท่านใดที่มาเดินป่า ก็เดินที่ด้านหลังของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตรงบริเวณสะพานนะครับ ก็มาชมน้ำตกตรงนี้ได้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ